และนี่คือ หก ลักษณะนะครับของคนใช้ชีวิตเกินตัวโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่นะครับผม save โพสต์นี้เก็บเอาไว้เลยนะครับถ้าเกิดคุณเป็นคนรุ่นใหม่อยู่คุณจะได้ใช้ชีวิตได้อย่างไม่ประมาทนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วนะครับแชร์โพสต์นี้ให้กับลูกๆของคุณได้รู้เลยนะครับว่าอย่าใช้ชีวิต หก อย่างดังต่อไปนี้นะครับเพราะมันจะอันตรายที่สุดเลยครับผมมีอะไรบ้างไปดูกันครับผมอย่างแรกนะครับผมใช้ของแพงแต่ไม่มีเงินเก็บครับมือถือรุ่นล่าสุดนะครับกระเป๋าแบรนด์ดังครับมีหมดครบหมดเลยนะครับแต่เงินในบัญชีเหลือหลักร้อยหรือไม่มีเลยนะครับดูรวยจริงครับแต่ไม่มีทุนสำรองในชีวิตเวลามีปัญหาอะไรเท่ากับจบครับอย่างที่สองนะครับอวดหรูเพื่อให้คนอื่นนั้นเนี่ยยอมรับนะครับไม่ใช่เพราะอยากได้นะครับแต่ซื้อเพราะกลัวคนจะดูถูกนะครับต้องเช่ารถหรูต้องใส่นาฬิกาแพงต้องไปคาเฟ่ลง ไอ จี ทุกวันนะครับแต่เบื้องหลังมีแต่หนี้แต่สินนะครับเพราะเอาชีวิตไปผูกกับภาพลักษณ์จอมปลอมครับผมและอย่างที่สามนะครับชอบผ่อนทุกอย่างแม้ไม่มีความสามารถในการจ่ายครับคิดว่าเงินผ่อนเท่ากับทางลัดนะครับแต่จริงๆแล้วคือทางพังนั่นเองถ้าไม่มีรายได้ที่มั่นคงนะครับของบางอย่างไม่จำเป็นแต่ต้องผ่อนทุกเดือนนะครับสุดท้ายหมดแรงทำงานเพราะต้องไปหาเงินมาเลี้ยงความอยากไม่ใช่ความจำเป็นครับผมข้อที่สี่นะครับมีหนี้เพื่อเอาไปใช้ครับไม่ใช่เพื่อการลงทุนกู้มาเที่ยวบ้างแหละกู้มาจัดงานใหญ่ๆบ้างแหละเหมือนจุดไฟเผาตัวเองเลยนะครับเพราะหนี้ไม่ได้สร้างรายได้แต่นี่คือภาระที่ไม่มีวันหมดครับผมและข้อที่ห้านะครับทำงานหนักแต่ไม่รวยครับเพราะเอาเงินไปใช้ผิดที่ผิดทางนั่นเองหาเงินได้เยอะก็จริงครับแต่หมดไปกับของที่ไม่งอกเงยหรือไม่ก่อให้เกิดมูลค่าเพิ่มนะครับผมไม่มีเงินต่อยอดไม่มีเงินเก็บไม่มีแผนการลงทุนนะครับสุดท้ายทำงานตลอดชีวิตเท่ากับไม่มีอิสรภาพทางการเงินหยุดทำเมื่อไหร่รายได้ก็หยุดลงทันทีครับและข้อที่หกนะครับมองว่าความร่ำรวยเท่ากับว่าต้องใช้เงินเยอะๆให้คนอื่นเห็นนี่คือการใช้เงินเกินตัวระดับเทพเลยนะครับคนเกินตัวก็จะหลงติดแต่กับภาพลักษณ์สวยหรูภายนอกครับแต่คนรวยจริงครับเขาจะใช้เงินเพื่อซื้อเวลาซื้ออิสระซื้ออนาคตไม่ใช่ใช้เงินเพื่อโชว์ครับผมอย่าเอาชีวิตไปแลกกับคำว่าดูดีในสายตาคนอื่นเด็ดขาดเลยนะครับเพราะสุดท้ายคนที่ล้มแล้วก็ต้องลุกก็คือตัวคุณเองอยู่ดีครับผมอย่าลืมย้ำอีกทีนะครับเพราะสำคัญจริงๆ save โพสต์นี้เก็บเอาไว้ถ้าคุณอยู่ในช่วงของวัยสร้างตัวนะครับคุณจะได้รู้ว่าคุณควรจะมีสติอะไรบ้างในการใช้เงินแต่ถ้าเกิดคุณเป็นรุ่นคุณพ่อคุณแม่แล้วนะครับแชร์โพสต์นี้ให้กับลูกหลานคุณได้รู้ครับว่าเขาควรจะมีสติในการใช้เงินอย่างไรครับแล้วชีวิตเขาจะได้ไม่ลำบากครับผม
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์